ท่านผู้ชมครับเราจะมาติดตามเหตุเพลิงไหม้นะครับที่ไหม้ร้านทำเบาะกลางเมืองกาฬสินธุ์นะครับซึ่งทำให้เสียหายทั้งหลังก่อนที่จะลามไปติดบ้านข้างเคียงได้รับความเสียหายอีกหนึ่งหลังนะครับส่วนเจ้าของบ้านก็รอดตายมาอย่างหวุดหวิดแล้วก็ออกมาเปิดเผยภายหลังด้วยนะครับว่าต้นเพลิงนั้นเกิดมาจากชั้น2ของตัวบ้านส่วนค่าเสียหายนั้นยังไม่สามารถประเมินค่าได้ครับ
พันตำรวจโทไพบูลย์ ฐิติญาณวิโรจน์พนักงานสอบสวนเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์รับแจ้งเหตุไฟไหม้บ้านเลขที่ 7/1 ถนนเสน่หาตำบลกาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์จากนั้นจึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับก่อนรุดเข้าตรวจสอบพร้อมด้วยพันตำรวจเอกเสริมศักดิ์เนื้อนวลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์และประสานไปยังสำนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เพื่อขอรถดับเพลิงในที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้2ชั้นด้านล่างเปิดเป็นร้านทำเบาะเปลวเพลิงและกลุ่มควันไฟกำลังพวยพุ่งออกมาจากตัวบ้านสร้างความแตกตื่นให้กับผู้ที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงเป็นอย่างมากจากนั้นประมาณ10นาทีรถดับเพลิงมากกว่า5คันได้เดินทางมาถึงพร้อมทำการฉีดน้ำสกัดเพลิงแต่การดับเพลิงนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากภายในบ้านมีวัสดุติดไฟง่ายอาทิหนังแท้และหนังเทียมที่ใช้ทำเบาะเกิดการลุกไหม้และเกิดกลุ่มควันไฟปกคลุมไปทั่วเจ้าหน้าที่ผจญเพลิงไม่สามารถเข้าไปด้านในเพื่อทำการดับเพลิงได้จึงต้องระดมฉีดน้ำจากด้านนอกซึ่งใช้เวลากว่า 20 นาทีจึงสามารถคุมเพลิงไว้ได้ในวงจำกัดและต้องใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมงเพลิงจึงสงบลงโดยจากการสำรวจบ้านต้นเพลิงเบื้องต้นถูกเสียหายทั้งหลังส่วนบ้านข้างเคียงนั้นถูกไฟไหม้เสียหายที่บริเวณชั้นบนจำนวน1หลังนายอนุชาวงศ์อินทร์เจ้าของบ้านต้นเพลิงเล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนเองกำลังนั่งทำงานอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านที่เปิดเป็นร้านทำเบาะและขณะเกิดไฟได้กลิ่นเหม็นไหม้อย่างรุนแรงจากบนบ้านจึงได้เดินขึ้นไปดูและพบว่าห้องเก็บของซึ่งตนใช้เก็บเบาะและอุปกรณ์ทำเบาะทุกชนิดเกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรงด้วยความตกใจจึงคว้าเบาะที่อยู่ใกล้มือที่สุดวิ่งออกจากบ้านพร้อมโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้มาช่วยเหลือดังกล่าวเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรส่วนค่าเสียหายในเบื้องต้นนั้นยังไม่สามารถประเมินค่าได้แต่คาดว่าไม่ต่ำกว่า1 ล้านบาท